นะเข้ามาดูครั้งแรกเหรอ กดติดตามให้ก่อน ไม่กดไม่ไปต่อนะ กดยัง โอเค intro มา
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
อ่าโอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ <laughs> วันนี้หน้าผมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันแปลกๆก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าปืนฉีดน้ำช้างนะครับผมก่อนอื่นก็มาดูความสามารถกันก่อน เราเพิ่งปิดเมื่อวานเราก็ต้องรีวิวใช่ไหมอ่ามันถูกต้องแล้ว <laughs> เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คของฉันนะผมโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกักขังนะผมและจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งหลังถูกปลดปล่อยมันถูกปล่อยอ่ะจะปลดปล่อยไหมเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ว่างใกล้สุดนะครับผมในแถวสองครั้งนะ ก็คือแนวแนวยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งแล้วก็ขังฝ่ายศัตรูเมื่อมาตกพื้นที่เรานะผม เซตที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็จะเป็นลูลูเบลนะผมเซตนี้อ่ะฮะแล้วก็เจ้าเควิน เดวินเดดเด็กเด็กเขาทัทีมองไปขอบควาย โอเคนะผมเป็นสองเซตนี้นะเราจะเล่นเซตไหนก่อน จะลองเล่นเซตเจ้าลูลูเบลก่อนนะครับผมเซตนี้นะดูนะผมจะเอาหน้าตัวเองกลับไปแล้ว <laughs> โอเค ไปดูกัน อ่าเราเล่นเป็น ห้า เอ็ม พอนะ ลูลูผมขอเล่นเป็นอ่า อือฮึเพราะผมเอาจี้เจ้าไอ้ แกนไปด้วยไปจัดการนาเดีย ผมอยากลองเจอนาเดียเหมือนกันว่าจะกดลงไหมนะ เข้ามาลองดูถ้านาเดียเหยียบแป้นกลางไม่ได้ก็น่าจะพอสู้ได้ เราจะเป็นโกลเด้นนะผมโอเคเซตก็ น่าจะเรียกว่าเซตเต็มได้อยู่นะ ผมจะเล่นเป็นล้มนะครับไม่เล่นบิ๊กเด็ดขาดเพราะว่าเอาเซตมาขนาดนี้แล้วเล่นบิ๊กก็คงไม่ใช่อะ <laughs> แต่เป็นห่วงแค่ไอ้นี่อย่างเดียวไม่ออกอะถ้าไอ้นี่ไม่ออกเราจะแย่นะผมอย่างอื่นเราต้องไปแปดก่อน ไม่เราก็เปิดของเขาเลยก็ได้ ไม่เปิดแปดดีกว่าเปิดแปดอะดีสุด โอเค เขาเหมือนจะเอาเกาะดักไว้ก่อนนะแต่เราไม่สนใจหรอก เลย พูดได้คำเดียวว่าเลย ไม่เป็นไร อ่าเมื่อกี้ผมบอกแล้วไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเป็นปัญหาสำหรับผมอยู่แล้วอ่าเราจะไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมไปใกล้เคียงเขาก่อน อ่าฮะสร้างตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปสามนะครับผม โอเคแล้วก็ทอยสาม อย่างพลิ้วๆ <laughs> สามออกอ่ะจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเราพยายามสร้างเมืองให้ได้มุมๆไว้ก่อนนะโอเค อ่าต่อไปเราไปหกดีกว่า ร้องร้อง นี่พี่พี่ยังไม่ได้โชว์เลยน้องจะร้องอะไรวะ น้องต้องการอะไรเนี่ยพี่ยังไม่ได้โชว์อะไรเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิด
น้องอย่าตื่นเต้นไปพี่ยังไม่ได้แบบว่าโชว์ความสามารถของพี่เลย โอเคเขามีป้องกันนะครับ หมวกป้องกันเหรอ หมวกป้องกันมันจะการไอ้นี่ได้ เราเหินไปอ่านั่นก่อนแล้วก็ควบคุมเขาทอยสองนะครับผม โอเคมาดูกันช้างแป่นๆจะออกไหม มับเขาให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไอ้ช้างไอ้ช้าง ไอ้ช้างนิ่งยังวะ ทำไมมันนิ่งยังวะ ไอ้ช้างค่อนข้างนิ่งนะฮะ จะมารีวิวจี้ช้างมันก็ไม่โชว์ความสามารถอีก เอาแล้วเล่นรูเบียอีกรอบเดี๋ยวเราปิดฉากไอ้เควินนะฮะ <laughs> ไอ้ช้างมันไม่โชว์ความสามารถเลยอ่ะ โอเคโอ้ยเอาว่าเริ่มคนสองโอ้ยเริ่มก่อนนะครับเราเปิดแถบแรกก่อนเพราะว่าเขาเล่นแน่นอนอยู่แล้วแถบแรกอ่ะโอเค เราใส่สองไว้ก่อน ดูเซตก่อนนะครับผม อ่าเซตเป็น อืมผมวิเคราะห์ไม่ค่อยเก่งด้วยดิไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นเป็นแนวไหนนะ น่าจะเล่นกึ่งมั้งกึ่งกึ่งอ่ะผมว่าน่าจะแบบ อืมกึ่งกึ่งอ่ะดูทรงแล้วไม่น่าเล่นสุดนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สาม แม่งแม่นอีก แม่นเฉย
ตาฉันแล้ว
อ่าตอนนี้เราไปสิบสองนะผมเพื่อติดคุกเพราะเรายังไม่มีเมืองแถบนี้
สิบสอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
เหินเปล่าเดี๋ยวดูก่อนว่าผมเหินป่ะ โอเคได้เหินนะเราจะอยู่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้มันจะครอบคลุมไงแต่ถ้าเขาอยู่ช่วงนี้เขาจะรอด เจ้าช้างของกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้อ่ะมันไม่ติดวะ หกสิบห้าหรือเปล่าเห็นไม่ชัดอ่ะเขาแก้นี่ของผมไปก่อน อ่ะเขาเล่นเป็นวิ่งนะครับผม วิ่งหลุมดำอ่าแล้วก็หมวกป้องกันสองครั้งด้วยว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
การบังคับย้ายสองครั้งทำไมเขาเล่นเป็นลมวะเอ้ยทำไมเขาเล่นเป็นวิกวะ คันหัวเลย อืมก็ตามนั้นแหละเขาอยากเล่นให้เขาเล่นไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไงกับเขาดีเหมือนกัน <laughs> ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันเขามีทาสีเหรอไม่ไม่น่ามีนะครับ ไม่ไม่ไม่เข้าใจอารมณ์เขาเหมือนกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หนึ่งสองสามสี่ดูดถึงนะแต่เขามีป้องกันสองครั้งนะผม
Double สิบสอง
สองอีกครั้ง แล้วก็ไปมุม
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้ขออะไรมากขอรีวิวจี้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปตกมือเขาโชว์สักรอบสองรอบด้วยนะอ่าเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะทอยสดสามนะครับผมให้ออกสี่ดูทอยสามไว้ใกล้สี่อ่ะเผื่อมันออกพลาดนะครับผม อ่าใช่เขาจะเล่นไอ้นั่นแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมว่าจบอ่ะเอาเอาเฮ้ยจบเถอะ
สิบ
เออ จบไปเถอะ วุ่นวายชิบเป่ง เจอไอรินมันก็จะมั่วๆหน่อยนะ
เฮ้ยชนะแล้ว
<laughs> โอเค รอบนี้ไม่นับ แม่ งงกับชีวิตจริงๆเลยฮะ เฮ้ย จะได้โชว์ความสามารถจี้เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> ขอเจอสายล้มเหมือนกันหน่อยแล้ว จะยกเว้นข้ามผ่านทางโชว์ อ่าน่าจะตกสามเมืองก็ได้นะเทคอะเทคโอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จะเป็นโกลเด้นตัวเดิมมาเปล่าคนละตัวนะครับผมนี่การมีการกระโดดด้วยนะมีแมงมุมแล้วก็อะไรเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
แกนแม่เหล็กที่กลับหัวนะเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใช้โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายตรงข้ามด้านหลังถึงช่องระย้ายไปตำแหน่งไม่แรงที่สุด ไม่เคยได้ยินแฮะอันนี้ไม่เคยเห็น
แปด
แล้วก็มีหมีนะผมหมวกธรรมดา
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
โอเค ออกเกาะ อ่าตามด้วยเก้าครับ แล้วก็สุดแค่นั้นนะผมว่า แปดก่อนครับ
Double แปด เชิญพักผ่อนในห้องพัก
ที่ผมไปผมไม่ได้จะเอาอะไรผมจะเอาสถานีอย่างเดียว <laughs> อ่าเราจะไปดักหน้าเขาที่หนึ่งสองสามสี่
สร้างแลนด์มาร์ค สี่
ดูว่าจะออกหรือไม่ ไม่อ่าออกนะผมโอเคกักขังเรียบร้อย อ๋อกักขังฟองสบู่นี่ผมคิดว่ากักขังคุกอ๋อฟองสบู่ <laughs> ความคิดผิดๆอีกแล้วนบเอ้ย
ฉันคือ
โอเคอันนี้ได้ใช้ความสามารถแรกกันนะผมคือกักขังนะต่อไปเราจะใช้ยกเว้นอ่าเอาไป ไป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  ยกเว้นนี้ไม่แน่ใจว่ายกเว้นฝ่ายไอ turn ฝ่ายตรงข้ามด้วยหรือเปล่านะ โอเคเราจะเปลี่ยนเซตเป็นเจ้าเคบินที่เราเซตไว้นะครับ ไม่ได้เป็นเซตเดิมๆนะล้มเหมือนกันเพิ่มเติมคืออ่าช้างแปลนแปลน ไป
มาดูกันว่า
โอ้ยเป็นอะไรกับโกลเด้นวะเนี่ย
แรกทอยลูกเต๋าเลย
เจอทุกสายเลยมั้งเนี่ยวันเนี้ย <laughs> กดกี่ทีก็เจอแต่โกลเด้นโกลเด้นโกลเด้นไม่ใช่หมานะพราม
สิบ
<laughs>
ตาฉันแล้ว สี่
อ่าเราต้องกลับมาสร้างอะไรม้าก่อนนะผมไปหก ดูผมดอยดิผมขอโทษ <laughs>
เก้า
เอาโยนเกมอีกแล้วเออลืมดูนะเอ้ยเขานางฟ้ามานี่หว่าไม่ได้โยนนี่ ว่าเจอพวกโยนเกมนะไม่ได้โยน
ฉันก็ได้เลือกพื้นที่ที่จะยอ
ไป ไหนดึงมาหน่อยสิไอ้หนู มานี่ โอเคมีป้องกันนะผมแต่ผมมีจับ
ห้า
จะทำได้ไหมโอ้โหไม่ทำได้เฉย
ตาฉันแล้ว
นี่ดูผมไอ้ช้างน้อยลูกพ่อลูกพ่อไม่ออก อ่าเบิ้ลสองไปก็ได้สองสาม
หก
ออกหกอีกได้เหมือนกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันเปล่า ป้องกันนะเปล่าเออ อ่าผมไปนี่เพื่อโชว์ความสามารถช้างก่อน ไม่ออก
ยึดพื้นที่
เหงาไหมล่ะนั่น เดี๋ยวลงดูดูว่าลงมามันจะคอมโบช้างหรือเปล่า ไม่นะผมช้างไม่ติดนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ติดหรือว่ามันไม่ติดจริงๆนะ
มาตาฉันแล้ว สอง
<laughs> ไม่ได้จะจบนะเขาแค่แบบ test test เฉยๆไม่ได้จะเอาจบ อ่าเราจะไปตรงนี้เพื่อเบิ้ลสองอีกทีนะครับผม ไม่จ่ายด้วยแฮะ เรียกยากเรียกเย็นไว้ไอ้หนูนี่
ตาฉันแล้ว
โอ้ออกสี่ โอ้ยยังไม่จ่ายอีก ให้เบือกเลย
ตาฉันแล้ว
อืมอีกสักทีแม่ง ติดคุกไหมวะเนี่ย เออติด โอเคเบิ้ลสองก็จะคุกอีกเอาให้สุด เอาให้มันสุดๆไปเลย เรียกยังเรียกหรือยัง นี่เองจะเรียกหรือยัง <laughs> ไม่เรียก <laughs> เนี่ยผมถึงบอกว่าเป็นนาเดียปลอมเพราะมันเป็นอย่างเงี้ย เออโอ้กว่าจะเรียกสี่ทีถ้าเป็นนาเดียทีเดียวจบแล้วผมบอกให้นี่มันเรียกแล้วเรียกอีกเรียกแล้วเรียกอีก <laughs> เฮ้ย ตกจนท้ออ่ะ เอาจะไปไหนอ่ะมันมีแต่ที่ของผมเหมือนกันอ่ะเขาไม่มีที่ตัวเองด้วย เลือกลงหลุมเฉย <laughs> ทำไมชีวิตเป็นอย่างนั้นนะเพื่อน
สี่
โอ้ยกลับเมืองตัวเองหน่อย เออเดี๋ยวสวยไป โอเค น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมอาจจะนานหน่อยนะผมอ่า ผมอาจจะตัดตาบางตาทิ้งนะ ตาที่เขากดออโต้อะไรเงี้ย อืม โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะแล้ววันนี้ก็ไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย บาย
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะเออขอบใจบายรักนะ